ในป่าลึกที่เงียบสงบ ท่ามกลางความลึกลับของธรรมชาติ มีเรื่องราวความรักที่งดงาม และเต็มไปด้วยความลึกลับ รักแท้ระหว่างชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ และหญิงงามที่ซ่อนความรักแห่งป่าใหญ่เอาไว้ แม้ความรักจะนำมาซึ่งความท้าทายและความกลัว แต่หัวใจที่บริสุทธิ์ย่อมชนะได้ทุกสิ่ง มาร่วมเดินทางไปกับตำนานของโจโรกุโมะ ผู้หญิงที่มีสายเลือดแมงมุม กับเรื่องราวความรักที่เกินกว่าความจริงจะบรรยายได้ ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ The Ugly Duckling Podcast ถ้าพร้อมแล้ว มาฟังกันเลยนะคะ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึกทางตะวันตกของญี่ปุ่น มีตำนานเล่าขานถึงหญิงสาวที่งดงาม เกินกว่าที่ใครจะเชื่อได้ว่าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในวันที่ดวงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ลมเย็นจากป่าใหญ่ก็พัดเข้ามาอย่างเงียบสงบ ชายหนุ่มที่ชื่อทาเคโอะ ซึ่งเป็นคนงานในหมู่บ้าน ตัดสินใจเดินเข้าป่าเพื่อหาฟืนมาใช้สำหรับครอบครัวของเขา ในขณะที่ทาเคโอะเดินลึกเข้าไปในป่า เขาก็ได้พบกับธารน้ำที่ใสสะอาด รอบๆธารน้ำนั่นเอง มีต้นไม้ใหญ่และดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างงดงาม ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้เห็นหญิงสาวผู้หนึ่งยืนอยู่ริมลำธาร เธอมีความงดงามที่ไม่มีใครเทียบได้ ผมของเธอยาวดำเป็นเงางาม ผิวขาวละเอียด และดวงตาที่ส่องประกายระยิบระยับ ราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ทาเคโอะรู้สึกทึ่งและประหม่าในทันทีที่ได้พบเห็นเธอ หญิงสาวมองเขาด้วยรอยยิ้มหวาน ท่านมาจากที่ใดกัน เธอถามด้วยเสียงนุ่มนวล ข้าเป็นเพียงชาวบ้านที่มาหาฟืนในป่า ทาเคโอะตอบอย่างสุภาพ หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทั้งสองเริ่มสนทนากัน และยิ่งได้พูดคุยกัน ทาเคโอะก็ยิ่งรู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้ช่างน่าหลงใหลยิ่งนัก เธอเต็มไปด้วยเสน่ห์และความเป็นกันเอง หลังจากวันนั้น ทาเคโอะก็เริ่มมาที่ธารน้ำนี้ทุกวันเพื่อพบเธอ ชื่อของเธอก็คืออากิโกะ และเธอบอกกับเขาว่า เธออาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆในป่า วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ค่อยๆเติบโตขึ้น ทาเคโอะหลงรักอากิโกะอย่างหมดหัวใจ และเขาก็เชื่อว่าเธอก็คือรักแท้ที่เขาเฝ้ารอคอยมาตลอด แต่ในขณะที่ความรักของเขาเพิ่มมากขึ้น ก็มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเกี่ยวกับอากิโกะ แม้ว่าเธอจะสวยงามและอ่อนโยน แต่บางครั้งทาเคโอะก็รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกในสายตาของเธอ และมีข่าวลือในหมู่บ้านว่ามีคนหายไปในป่าอย่างลึกลับหลายคนในช่วงที่ผ่านมา วันหนึ่ง ทาเคโอะก็ตัดสินใจตามอากิโกะกลับไปที่กระท่อมของเธอ โดยไม่ให้เธอรู้ตัว เมื่อเขาเข้าไปในกระท่อมเล็กๆที่เธออาศัยอยู่ เขาก็ได้พบความจริงที่น่ากลัว ในกระท่อมแห่งนั้นไม่ได้เป็นเพียงบ้านธรรมดา แต่เป็นที่อยู่ของแมงมุมยักษ์ หรือโจโรกุโมะ วิญญาณแมงมุมที่สามารถแปลงร่างเป็นหญิงงามได้ อากิโกะที่เขาหลงรักนั้น แท้จริงแล้วก็คือโจโรกุโมะ แมงมุมยักษ์ที่ใช้ความงามล่อลวงเหยื่อให้เข้ามาติดกับ ทาเคโอะตกตะลึงและหวาดกลัว แต่หัวใจของเขากลับรู้สึกสับสน เพราะแม้ว่าเธอจะเป็นแมงมุมยักษ์ แต่ทาเคโอะก็ยังรักเธออยู่ อากิโกะเดินเข้ามาใกล้ทาเคโอะ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ข้าขอโทษที่ปิดบังความจริงท่าน ข้าไม่เคยคิดจะทำร้ายท่านเลยนะ ข้ารักท่านจริงๆ อากิโกะพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว ทาเคโอะต้องตัดสินใจว่าเขาจะหนีจากเธอด้วยความกลัว หรือจะยอมรับความรักที่มีต่อเธอ แม้จะรู้ว่าเธอเป็นแมงมุมยักษ์โจโรกุโมะ ในที่สุดเขาก็เลือกความรัก ทาเคโอะบอกกับอากิโกะว่าเขาไม่สนใจว่าเธอจะเป็นใครหรืออะไร ความรักที่แท้จริงของเขาเหนือกว่าความกลัวใดๆ แต่เรื่องราวนี้กลับจบลงอย่างน่าเศร้า แม้ว่าอากิโกะจะยอมรับความรักของทาเคโอะ แต่เธอก็รู้ว่าความรักระหว่างมนุษย์และปีศาจแมงมุมไม่อาจจะเป็นไปได้ เธอจึงตัดสินใจจากไป เพื่อไม่ให้ทาเคโอะต้องเสี่ยงชีวิตเพราะเธอ ทาเคโอะกลับไปยังหมู่บ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่เขาก็ไม่เคยลืมความรักที่งดงาม และก็ลึกลับที่เขาเคยมีร่วมกันกับอากิโกะ เขาเชื่อเสมอว่าความรักของเขาที่มีต่อเธอเป็นรักแท้ที่ไม่ว่ากาลเวลาหรือสถานการณ์ใดๆจะเปลี่ยนแปลงได้ ตำนานนี้จึงสะท้อนถึงความรักที่งดงาม และเต็มไปด้วยความเสียสละ ความกลัว และการตัดสินใจของหัวใจ แม้อากิโกะจะเป็นเพียงแมงมุมยักษ์โจโรกุโมะที่แฝงไปด้วยความลึกลับ แต่ความรักที่แท้จริงนั้นก็ไม่เคยถูกจำกัดด้วยรูปลักษณ์หรือความน่ากลัวใดๆเลย เรื่องราวของความรักระหว่างทาเคโอะและอากิโกะนั้น สอนให้เราได้รู้ว่า บางครั้งความรักที่สวยงามที่สุดอาจจะอยู่ในสถานที่ที่เราไม่คาดคิด และหัวใจที่กล้าหาญของทั้งคู่สามารถทำให้ความรักคงอยู่ได้ตลอดไป แม้ในโลกที่ลึกลับและน่ากลัว จงเก็บความรักไว้ในหัวใจของคุณ และอย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงนั้นสวยงามเสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ